ในหัวข้อที่ 2.6.2 นะครับ เรื่องการบันทึกค่าแรงงานนะครับ หัวข้อที่ 1 ก็คือบอกว่าเมื่อมีค่าแรงงานเกิดขึ้นนั้นลงบัญชีอย่างไรนะครับ ผมจะขอนักศึกษาแก้ตามผมบนกระดานนะครับ ให้แก้จากหนังสือนะครับ เมื่อมีค่าแรงงานเกิดขึ้นนะครับ ก็จะต้องเดบิตด้วย คุมค่าแรงงาน เดบิตนะครับ คุมค่าแรงงานนั้นเป็นบัญชีคุมยอดนะครับ แล้วก็เครดิตหนี้สินนะครับ ซึ่งเป็นหนี้สินที่จะต้องเป็นภาระของกิจการให้กับพนักงานนะครับ ชื่อนี้ก็คือ ค่าแรงงานค้างจ่าย เป็นภาระหนี้สินระหว่างกิจการกับพนักงานครับ นอกจากนี้ยังจะต้องมีภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพนักงานมีรายได้นะครับ กิจการจะต้องหักภาษีไว้นะฮะ ถือเป็นหนี้สินนะครับ ที่จะต้องนำส่งกรมสรรพากรนะครับ ดังนั้นจึงเครดิตด้วยภาษีหักณที่จ่าย รอส่งกรมสรรพากรนะครับ และยังจะต้องมีประกันสังคมนะครับ ที่นายจ้างหรือกิจการจะต้องหักเงินจากพนักงานนะครับ ถือเป็นหนี้สินที่จะต้องเก็บเอาไว้ก่อน แล้วพอถึงเวลาก็เอาไปจ่ายกับประกันสังคมนะครับ ดังนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นหนี้สินก็คือประกันสังคมค้างจ่ายนะครับ ให้นักศึกษาแก้ไขในหนังสือในหัวข้อที่1นะครับ เรื่องการบันทึกค่าแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ยเดบิตคุมค่าแรงงานและเครดิตด้วยค่าแรงงานค้างจ่ายนะครับ ให้แก้เป็นตามนี้นะครับ เดบิตคุมค่าแรงงาน เครดิตค่าแรงงานค้างจ่าย เครดิตภาษีหักหน้าที่จ่าย เครดิตประกันสังคมค้างจ่ายนะครับสำหรับการบันทึกบัญชีนะครับ ก็จะนำเอกสารที่เกี่ยวข้องก็คือบัตรลงเวลาการปฏิบัติของพนักงานนะครับ เอามาใช้ในการลงบันทึกบัญชีนะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่2ก็คือทำการจำแนกค่าแรงงาน เนื่องจากเป็นธุรกิจผลิตสินค้านะครับ จึงจะต้องทำการจำแนกค่าแรงที่จ่ายไปนะครับ ว่าค่าแรงงานดังกล่าวเป็นค่าแรงทางตรง หรือเป็นค่าแรงงานทางอ้อม ถ้าเป็นค่าแรงงานทางตรงก็จะบันทึกผ่านบัญชีคุมงานระหว่างผลิต แต่ถ้าเกิดเป็นค่าแรงงานทางอ้อมจะต้องผ่านบัญชีคุมค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ ดังนั้นเรามาดูการลงบันทึกบัญชีกันนะครับ การลงบันทึกบัญชีในหัวข้อที่2นี้ก็คือการจำแนกค่าแรงจะเหมือนกับในหนังสือเลยนะครับ ไม่ต้องแก้ไขใดๆนะครับ การบันทึกบัญชีก็คือ เครดิต คุมค่าแรงงาน ที่เครดิตคุมค่าแรงงานก็เพราะว่าเป็นการล้าง คุมค่าแรงงานที่ก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่งจะลบออกไปนะฮะเราเคยตั้งโดยเดบิตคุมค่าแรงงานใช่ไหมครับพอถึงการจำแนกเนี่ยเราก็จะล้างมันออกไปเอาไปไว้ทางด้านเครดิตเป็นการล้างบัญชีคุมค่าแรงงานนะครับแล้วกระจายมัน เข้าไปยังบัญชีต่อไปนี้ตามที่ผมกล่าวไปก็คือว่า ถ้าเป็นค่าแรงงานทางตรง ให้เราเดบิตด้วย คุมงาน ระหว่างผลิต ถ้าเป็นทางตรงนะครับให้เข้าบัญชีคุมงานระหว่างผลิต แต่ถ้าเกิดมันเป็นค่าแรงงานทางอ้อมให้เข้าบัญชี คุม ค่าใช้จ่าย การผลิต นี่คือสิ่งที่นักศึกษาควรจะต้องเข้าใจเลยนะครับ ว่าทางตรงเข้างานระหว่างผลิตทางอ้อมเข้าค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ เอกสารสำหรับการลงบันทึกบัญชีก็คือใบสรุปค่าแรงงานนะครับสำหรับการลงบันทึกบัญชีตรงนี้นะครับใบสรุปว่าเป็นค่าแรงงานทางตรงหรือทางอ้อมถ้าทางตรงเข้างานระหว่างผลิตทางอ้อมเข้าค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ ต่อไป หัวข้อที่3หัวข้อที่3ก็คือ การบันทึกการจ่ายเงิน สำหรับภาระหนี้สินที่เคยตั้งเอาไว้ในอดีตจำได้ไหมครับเราเคยตั้งภาระหนี้สินเอาไว้3รายการก็คือ ค่าแรงงานค้างจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายและประกันสังคมค้างจ่ายรายการดังกล่าวเนี่ยถ้าเกิดถึงเวลาที่จะต้องจ่ายนะครับจะลงบัญชีตามนี้นะครับก็คือ ถ้ามีการจ่ายเงินค่าแรงงานให้กับพนักงานนะครับ เนี่ยนะครับ จ่ายค่าแรงงานให้ พนักงาน ก็จะต้องล้าง ค่าแรงงานค้างจ่ายออกไปนะครับค่าแรงงานค้างจ่ายเป็นหนี้สินนะครับเวลาล้างออกไปก็ต้องเอาไปไว้ทางด้านเดบิต ดังนั้นจึงเดบิตด้วย ค่าแรงงาน ค้าง จ่าย แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด หรือธนาคารก็แล้วแต่ นะครับจะลงแบบนี้นะครับ ค่าจ่ายให้กับพนักงานคราวนี้ถ้าเกิดไปจ่ายให้กับกรมสรรพากรซึ่งจะต้องจ่ายภายใน7วันนับตั้งแต่สิ้นเดือนนะครับก็คือภาษีหักหน้าที่จ่าย จ่ายให้สรรพากร ก็จะต้องล้างหนี้สินออกนะครับการล้างหนี้สินก็คือการเดบิต เราเคยตั้งภาษีหักหน้าที่จ่ายไว้ทางด้านเครดิตใช่ไหมครับณวันนี้จะจ่ายก็ล้างมันออกไปก็เดบิตด้วย ภาษี หักณ ที่จ่าย แล้วก็ถ้าจ่ายเป็นเงินสดก็เครดิตเงินสด หรือจ่ายเป็นเช็คก็เครดิตธนาคาร อีกรายการหนึ่งก็คือประกันสังคมนะครับ ถ้ากิจการไปจ่ายประกันสังคมนะฮะ จ่ายประกันสังคม การจ่ายประกันสังคมเนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการก่อนว่า นายจ้างจะต้องหักเงินประกันสังคมจากลูกจ้างก็คือจากรายได้ของลูกจ้างประจำเนี่ยนะฮะ ส่วนหนึ่งแล้วนายจ้างก็จะต้องสมทบให้อีกส่วนหนึ่งดังนั้นณวันที่กิจการหรือนายจ้างไปจ่ายเงินเข้าประกันสังคมเนี่ยครับนายจ้างจะต้องออกเงินของกิจการถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการสมทบให้กับลูกจ้าง อีกส่วนหนึ่งนะครับเท่ากับเงินที่ลูกจ้างออกรายเดือนนะครับดังนั้นการจ่ายเงินให้กับประกันสังคมจึงเป็นดังนี้นะครับ ก็คือล้างหนี้สินออกนะครับเคยตั้งเอาไว้ว่าเครดิตประกันสังคมค้างจ่ายก็ล้างออกจึงเดบิตด้วยประกันสังคม ค้างจ่าย ล้างหนี้สินออก นอกจากนี้นายจ้างจะต้องออกสมทบให้กับลูกจ้างด้วยนะฮะ ดังนั้นเงินที่นายจ้างออกให้เนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการค่าประกันสังคม ก็คือส่วนที่นายจ้างออกให้นะฮะ แล้วก็ถ้าจ่ายเป็นเงินสดก็เครดิตเงินสด หรือจ่ายเป็นเช็คก็เครดิตธนาคาร แบบนี้นะครับ สมมุติอย่างนี้นะครับว่านายจ้างหักเงินประกันสังคมจากลูกจ้างก็คือจากรายได้ของลูกจ้างเนี่ย10 บาท ดังนั้นเวลาที่นายจ้างจะเอาเงินไปจ่ายให้กับประกันสังคมเนี่ยนายจ้างก็จะต้อง ออกให้กับลูกจ้างอีก10 บาทด้วยเท่ากัน และเงินที่จ่ายให้กับประกันสังคมก็คือ20อย่างเงี้ยนะครับก็คือ ลูกจ้างจ่ายเท่าไหร่นายจ้างก็จ่ายสมทบให้อีก นะครับสุดท้ายรายการนี้ก็ถือเป็นบัญชีหมวดที่5ค่าใช้จ่ายของกิจการครับ เฉพาะรายการนี้นะครับถือเป็นค่าใช้จ่าย นี่ก็คือการลงบันทึกบัญชีเมื่อจ่ายเงินนะครับก็ขอให้นักศึกษาแก้ในหัวข้อที่3ในหนังสือด้วยนะครับ หัวข้อที่3ให้แก้ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ถ้าเกิดจะลงบันทึกแบบแยกบันทึกก็คือรายการแต่ละรายการที่เป็นหนี้สินเนี่ยมันมีระยะเวลาการจ่ายไม่เท่ากันนะฮะอันนี้ผมกำลังลงแบบแยกให้ดูว่าถ้ามันจ่ายให้พนักงานก็จะลงอย่างนี้ถ้าจ่ายให้กับกรมสรรพากรก็จะลงแบบนี้ ถ้าจ่ายให้กับประกันสังคมก็จะลงแบบนี้แยกจากกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิด ไปจ่ายพร้อมกันเลยทีเดียวจะลงยังไงนะฮะถ้าเกิดจ่ายพร้อมกันเลยสมมุติว่าทั้งหนี้สินพนักงานสรรพากรแล้วก็ประกันสังคมนั้นเอามาจ่ายพร้อมกันเลยนะฮะเราก็จะกรุ๊ปบัญชีพวกนี้นะครับ ให้เป็นบัญชีเดียวนะครับ วิธีการก็คือ เรารู้ว่าตัวนี้นะครับ เครดิตเงินสดและเครดิตธนาคารเนี่ยนะครับมันเหมือนกัน งั้นผมก็ลบมันออกไป เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่ มันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้มีเฉพาะด้านเดบิตเลยใช่ไหมฮะ เราก็เอาด้านเดบิตมารวมกันเช่นอย่างเงี้ยนะฮะ เดบิตค่าแรงงานค้างจ่ายเขียนแล้วก็เดบิต ภาษี หักณที่จ่าย นะฮะ ต่อไป มีประกันสังคมค้างจ่ายก็เดบิต ประกันสังคม ค้าง จ่าย มีเดบิตด้วยค่าประกันสังคม ค่าประกันสังคม เอามากรุ๊ปรวมกันเลยนะฮะเป็นบัญชีเดียวเลยสุดท้ายเราจำได้ว่า ตอนจ่ายเงินมันจะต้องเครดิตด้วย เงินสด หรือธนาคารเนี่ยนะครับ จะลงแบบนี้นะครับอันนี้คือกรณีลงแบบรวม จ่ายพร้อมกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นถ้าเกิดนักศึกษา ใช้ในการเรียนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดให้มันง่ายหน่อยก็จะลงกรุ๊ป จ่ายพร้อมกันเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นถ้าเกิดโจทย์เขาบอกมาว่าให้ลงจ่าย แบบจำแนกตามวันที่แตกต่างกันว่าจ่ายให้กับที่นั่นที่นี่แตกต่างกันเราก็ต้องลงแยกแต่ถ้าเกิดโจทย์ไม่ได้บอกมาว่า จ่ายณเวลาที่ต่างกันเราก็ลงแบบรวมอย่างนี้เลยนะฮะ ก็จะใช้แบบนี้นะฮะเป็นการง่ายสำหรับการลงบันทึกบัญชีเมื่อจ่ายเงินสมมุติว่าจ่ายพร้อมกันเลยทีเดียวก็ลงแบบนี้นะครับ สำหรับเอกสารที่เอามาลงบันทึกบัญชีนะครับ ก็ได้แก่หลักฐานการจ่ายค่าแรงงานก็พวกภาษีหักหน้าที่จ่ายและเงินประกันสังคมนะครับเราก็จะเอาเอกสารดังกล่าวนี้มาใช้ในการลงบันทึกบัญชีตอนที่จ่ายเงินนะครับ